สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแกงผักกาดเขียวเนาะ ไปซื้อผักกาดเขียวมาเจ้า แล้วก็มีพริกแกง เนื้อหมูสามจั้น แล้วกระดูก กระดูกไก่เจ้า กระดูกหน้าอกมันเนาะ เอามาแกงรวมกันเจ้า แกงแบบบ้านๆเขาเนี่ยแหละ ไปเจ้าค่ะไปแกงกันเนาะ ใส่น้ำมันไปเจ้า พอดีอันได้สั่งผัก ทางออนไลน์เนาะ ทางเฟซบุ๊กเจ้าออนไลน์ ก็เลยอัน ไปปักไปใส่ผักกาดเขียว คนไทยเปิ่นอันปลูกขายเนาะ คนที่เปิ่นทำสวนนะเจ้า ผักไทยเริ่มมีแล้วเนาะ ก็เลยสั่งมาประมาณกิโลหนึ่ง พอดีในตู้เย็นมีหมู มีอกไก่ กระดูกไก่อะเจ้า กระดูกหน้า กระดูกหน้าอกมันน่ะเนาะ กระดูกหน้าอกมันอะเจ้าที่เปิ่นขายเป็นแพ็คเป็นแพ็คเนาะ ป้าดาวก็ซื้อมาใส่อะค่ะ แกงผักกาดเขียวผักกาดปั่นเจ้า แต่อันนี้มันเป็นแบบผักกาดกำลังจะขึ้นเนาะ ขอซื้อเปิ่นนี่ก็อยากกิน มันยังไม่ใหญ่แต่เตืออีนะ แกงไก่ แกงข้อไก่กับอันหมูสามชั้นให้มันสุกกันเนาะ กระดูกหน้าอกมันนะเจ้า กระดูกขาวๆอ่อนๆนั่นน่ะเนี่ยที่เป็นตัดขายเนาะ เอามาใส่แกงผักก็อร่อย ใส่ปลาร้าลงไปเจ้า ลงไปพละสองตัวสามตัว มาเจ้า มาแกงอัน กระดูกไก่เนาะกระดูกอกไก่ กระดูกอ่อนกับหมูสามชั้น แกงใส่ผักกาดเขียวเจ้า เจ้าแกงสุกแล้วนะน้ำแห้งไปหมดละ เอาผักใส่เลย โอ้ผักกาดที่เจ้าล่างทีละใบ ทีละใบทีละใบ แล้วมาล้างอีกโอ้ล้างไปเจ็ดแปดน้ำ ล้างเยอะๆเจ้าล้างผัก กว่าไข่แมงเนาะ ล้างผักต้องล้างทีละใบเจ้าผักผักพวกเนี้ย <coughs> ผักที่เปิ่นมาใส่ยาเจ้า มีเห็นแมงบองอะติดมานะกลัวละ มีไผได้กินตัวเจ้าแกงแบบนี้นั่งกินคนเดียวเจ้า สองวันก็หมดอ่ะ <laughs> มันจะล้ำว่าล้ำกับเจ้า แกงสุกแล้วถ้ามันเย็นนะเจ้าตักเขาใส่ถุงห่อนเจ้าเอาใส่ตู้เย็นไว้ เมื่อไหนเขาอยากกินเขาเอามากินเจ้า มันก็มีประมาณสักสามถ้วยใหญ่ๆนั่นกับเจ้าเนี่ย เนี่ยบัดตันอย่างอยู่หลุมเมานะเจ้าพักยุบเนาะ มานะเจ้ามาแกงผักกาดใส่อัน กระดูกอกไก่เจ้า กดไลค์กดแชร์คือป้าดาวด้วยเนอะป้าดาวไปหาไผ่ป้าดาวก็กดให้ทุกคนนะเจ้า เหมาะเจ้าแกงกันดูเนาะ อืมอร่อย ใส่เกลือไปนิดหนึ่งเจ้า ทีนี้ก็ นี่เจ้าต้นหอม ลูกโดดเจ้าลูกโดด แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าแกงผักกาดใส่กระดูกอ่อนข้อไก่อกไก่เนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ